นะทีนี้นักเรียนดูคือโจทย์ข้อนี้นี่นะ พอนักเรียนอ่านเสร็จปุ๊บเธอจะต้องรู้ทันทีว่าโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของการ เปรียบเทียบ คือถ้าเกิดห่าง10เมตรเนี่ย นะฮะ คือถ้า R เนี่ย R1 เท่ากับ10เมตรเนี่ยความเข้ม1ก็คือ 1.2 คูณ10กำลังลบ2วัตต์ต่อตารางเมตร เขาบอกว่าถ้าเกิดห่างจากลำโพง R เนี่ย R2 เลยคือ30เมตรเนี่ย ความเข้มเสียงจะเป็นเท่าใดถามหาตัว R2 เป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนนะที่ฉันเขียนเนี่ย เธอก็เขียนว่าสิ่ง ที่ โจทย์ กำหนดให้ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรียนนะเป็นการเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเธอก็ไปเลยสูตรฮะ จากสูตร I เท่ากับ P ส่วน 4 พาย R ยกกำลัง2เรียนฮะเธอฉลาดนิดหนึ่งนะ ดูโจทย์นี้มีลำโพงกี่ตัว ตัวเดียวการเปรียบเทียบนี้ลำโพงตัวเดิมเพราะฉะนั้นกำลังต้อง คงที่ 4 คงที่อยู่แล้ว P คงที่อยู่แล้วนั่นแสดงว่าความเข้มเนี่ยแปรผันโดยตรงแปรผกผันกับ R ยกกำลัง2แล้วโจทย์ถามมาอะไรล่ะโจทย์ถามมา I 2งั้นเธอก็เขียนสมการสิ I 2หาร I 1ย่อมเท่ากับ R 1ส่วน R 2ทั้งหมด ยกกำลัง2เธอแทนค่าไป R 1คือ10 R 2คือ30และทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมฮะทั้งหมดยกกำลัง2เพราะฉะนั้นเลยนะฮะตรงนี้คิดเลขออกมาแล้วนี่นะโอ้ ลืม I 2 I 1จุดให้มาคือ 1.2 คูณ 10กำลังลบ2ระวังนะ หา I 2นั่นเลยนะ0ตัด0อันนี้ก็ได้เป็น1ส่วน3อ่ะใช่ไหมคะ1ส่วน3ระวังนะ ทั้งหมดยกกำลัง2นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น1ส่วน9แล้วเอาตัวนี้ขึ้นมาคูณคิดเลขมาสับเสร็จได้ I 2เท่ากับ 0.13 คูณ 10กำลังลบ2วัตต์ต่อตารางเมตรนี่นะฮะนี่คือคำตอบ อันนี้ตอบงี้ไปเจอช้อยพอดีเลยแต่เนี่ยนะฮะเธอว่าทางที่ดีข้อนี้ควรจะตอบว่าอะไรดี 1.3 คูณ 10กำลัง ลบ3นะฮะถอยไปอีกจุดหนึ่ง วัตต์ต่อ ตารางเมตร นะ วัตต์ต่อตารางเมตร